สวัสดีค่ะ ชาวลัคนาราศีสิงห์ เรามาอัปเดตสถานการณ์ความรักใน 15 วันนี้ของคุณนะคะ คนที่ทราบเวลาเกิดเช็คลัคนาแล้วอยู่สิงห์สามารถดูได้เลยค่ะ ใครที่ไม่ทราบเวลาเกิดที่ชัดเจนก็ใช้วันเดือนปีเกิดดูตามราศีได้นะคะ ผู้ที่เกิดราศีสิงห์ได้แก่ ผู้ที่เกิดในวันที่ 16 สิงหาคมถึงวันที่ 16 กันยายนนะคะ ใครที่ทราบทั้งลัคนาและราศีก็สามารถดูทั้งลัคนาและราศีควบคู่กันได้เลย โอเค เรามาดูกันว่าสถานการณ์ความรักใน 15 วันของชาวสิงห์จะเป็นเช่นไร ก่อนอื่นเรามาดูกันว่าความรักของคุณนะคะ อยากจะบอกอะไรกับคุณ ข้อความถึงชาวลัคนาราศีสิงห์ค่ะ โอ้ไพ่ใบแรกนะคะ I am learning a spiritual lesson ฉันกำลังเรียนรู้บทเรียนทางจิตวิญญาณ ชาวสิงห์มีความรักที่เป็นรักทางจิตวิญญาณ spiritual เนี่ยนะ คือคู่ที่เป็น twin flame ได้นะคะ เป็น soulmate เป็น higher level ฉันไม่เคยคาดหวังที่จะตกหลุมรัก I never expect to fall in love คุณอาจจะมีความสัมพันธ์อยู่กับคนที่เขาไม่ได้รักใครง่ายๆนะชาวสิงห์ อาจจะเป็นชาวสิงห์เองด้วยก็ได้นะคะ ที่ไม่ได้คิดว่าคุณจะรักได้เท่าวันนี้ ไม่ได้คิดว่าคุณจะรักคนคนนี้ได้ ความสัมพันธ์ที่กำลังจะเกิดขึ้นหรือเกิดขึ้นแล้วในตอนนี้ คุณรู้สึกว่ามันเป็นไปไม่ได้เลยที่คุณกับเขาจะมาบรรจบกันได้ หรือจะตกหลุมรักกันได้ อาจจะมีความสัมพันธ์ที่เกินจะคาดหวังนะคะ เป็นความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งทางจิตวิญญาณ แล้วก็ไม่คิดเลยว่าความรักของคุณนั้นจะเป็นไปในทิศทางเดียวกับที่คุณคาดหวังไว้นะคะ Lost I don't know how to do I don't know what to do นะคะ ฉันสูญเสีย ฉันหลงทาง ไม่รู้จะทำยังไง I'm lost ในตอนนี้ประเด็นที่เกิดขึ้นนะคะ สถานการณ์ของคุณนะชาวสิงห์ไม่ว่าจะเป็นตัวคุณเองหรือคนที่คุณรักนะคะ เหมือนกับมีบางสิ่งบางอย่างที่จะทำให้คนทั้งคู่นั้นต้องมีการช่วยเหลือกัน หรือมีการพึ่งพาอาศัยกัน การพากันกลับมาอยู่ในเส้นทางที่ถูกต้อง lost เนี่ย หลงทางหรือสูญเสีย เป็นสิ่งใดสิ่งหนึ่งที่ใครคนนึงเนี่ยนะ ไม่ว่าจะเป็นชาวสิงห์เองหรือคนรักของคุณเนี่ยค่ะกำลังรู้สึกอ้างว้าง เคว้งคว้าง ตกอยู่ในสถานการณ์ที่ยากลำบาก I'm working on myself each day so I can come back to you. ฉันทำงานกับตัวเองในทุกๆวัน แล้วฉันจะกลับไปหาเธอ กลับไปหาเธอ นั่นแปลว่าตอนนี้ไกลกัน ตอนนี้อยู่ห่างไกล อยู่ในช่วงของการเรียนรู้บทเรียนทางจิตวิญญาณ แล้วอยู่ในช่วงชีวิตที่ตกที่นั่งลำบาก ชาวสิงห์กำลังได้รับบททดสอบในความรักนะคะ นะเป็นไปได้หลายประเด็นเลย ความห่างไกลสถานการณ์ที่ยากลำบากในชีวิตพบกับวิกฤตในชีวิตด้านใดด้านหนึ่ง นะคะแล้ว บังเอิญก็ได้นะเป็นความบังเอิญพบรักในสถานการณ์ที่ ตัวเองนั้นก็ไม่สามารถที่จะ พึ่งพาตัวเองได้ด้วยซ้ำนะแต่กลับพบเจอกับความรักที่เป็นรักทางจิตวิญญาณนะคะ ถ้าไม่ใช่พลังความรักระดับสูงไม่ใช่ higher power เนี่ย การอยู่ห่างไกลกันนะ I can come back to you และการที่คนคนหนึ่งเนี่ยหลงทางอยู่กับชีวิตอีกด้านหนึ่งอีกมุมหนึ่งนะคะกับบทเรียนทางจิตวิญญาณนี้นะถ้าไม่ใช่พลังงานที่สูงส่งหรือเป็นคู่บุญคู่บารมีนะคะ ยากเลยนะชาวสิงห์คุณกำลังเจอความรักที่เป็น eternal love อะ เป็นรักนิรันดร์ของคุณเป็นรักที่คุณจะสามารถพึ่งพาและไว้ใจได้เวลาเท่านั้นแหละที่จะทำให้คุณรู้ว่า รักที่แท้จริงเป็นอย่างไรแล้วความรักที่ผ่านมาในชีวิตของคุณนั้นน่ะ คุณจะล้มกระดานไปทั้งหมดเลยคุณจะรู้สึกเลยว่าที่ผ่านมาเหมือนคุณไม่เคยมีความรักจริงๆเลยจนคุณได้มาเจอกับความรักครั้งนี้ ในตอนนี้นะคะรักครั้งนี้ของคุณเนี่ยแหละค่ะเป็นรักแท้ของคุณเป็น true love ของคุณนะคะ Maybe we are better off separate นั่นแหละนะคะออกมา confirm อีกหนึ่งใบนะคะยืนยันกันไปเลยว่ารักทางไกลแน่นอนความรักที่พลัดพรากชาวสิงห์ความรักที่คุณนั้นอยู่ห่างไกลกันแล้วก็มีบททดสอบมากมายในเรื่องสถานการณ์ในชีวิต คนคนนี้เขาบอกกับคุณว่าบางทีอาจจะดีแล้วอะ ที่คุณกับเขานั้นอยู่ห่างไกลกัน บางทีอาจดีแล้วในตอนนี้ที่คุณกับเขานั้นไม่ได้อยู่ใกล้ชิดกันหรือมีสถานการณ์บางอย่างที่ ต้องแยกกันไป ไพ่ใต้สำรับค่ะ This isn't over between us. I'm coming back for you. เรื่องของเรายังไม่จบแล้วฉันจะกลับมาหาเธอ โอ้เรื่องของเรายังไม่จบนั่นแปลว่า มีคนคนหนึ่งนะคะใครคนใดคนหนึ่งฝั่งใดฝั่งหนึ่งที่ ถอดใจไปแล้วอะนะเพราะ ทางเดียวนะคะการสื่อสารทางเดียวน่ะทางข้อความที่บอกว่าเรื่องของเรายังไม่จบนั่นแปลว่าอีกทางหนึ่งอยากจะจบแล้วหรือ ปล่อยมือออกไปแล้วอะนะคะ ดังนั้นแล้วเนี่ยไม่ว่าเหตุการณ์ของชาวสิงห์จะเป็นยังไงที่ผ่านมาสถานการณ์ความรักใน15วันนี้ให้คุณรู้ไว้เลยว่า never ending story ค่ะ เรื่องของคุณและคนรักนะคะเรื่องความรักนี่แหละ ยังไม่จบนะคะสิ่งที่คุณคิดว่าคุณ ได้เวลาที่จะเริ่มต้นชีวิตใหม่แล้วหรือคุณรู้สึกอยากจะยอมแพ้ในความสัมพันธ์นี้แล้วเนี่ย ความรักของคุณนะคะเขาฝากบอกคุณว่ายังไม่จบนะคะเรื่องราวของคุณและเขาเนี่ยไม่มีวันจบเรื่องยังไม่จบ เรามาดูกัน ความรักของชาวสิงห์ สถานการณ์ใน 15 วัน ความรักของชาวลัคนาราศีสิงห์จะเป็นเช่นไร ชาวสิงห์ Friendship อาจจะเป็นคนรุ่นราวคราวเดียวกันนะคะ อาจจะเป็นคนที่มีความรักให้กันเหมือนเพื่อนน่ะ พูดคุยกันเหมือนเพื่อน ในเรื่องของความต่างทางอายุนะคะ ก็จริงๆไม่ได้เป็นปัญหาอะไร แต่ไพ่ใบแรกออกมาว่าเป็นมิตรภาพนะคะ friendship ก็เป็นไปได้ว่าคุณอาจจะเป็นเพื่อนกันในโลกโซเชียลมีเดียก็ได้นะ friendship นะคะ เพราะว่าเดี๋ยวนี้นะคะนะยุคนี้ปัจจุบันนี้ก็การเป็นเพื่อนกันทางโซเชียลมีเดียเป็นอะไรที่ไม่ยากเลย การที่จะติดตามกันเป็นเพื่อนกันนะคะ Illusion ส่องสว่าง พลังงานของคุณนั้นส่องสว่างเหลือเกินนะคะ ไม่ว่าจะเป็นชาวสิงห์เองที่เป็นแสงนำทางให้ความรักของคุณหรือคนรักของคุณนี่แหละค่ะ ที่มีความเฉิดฉาย เป็นเหมือนแสงสว่าง เป็นเหมือนแสงที่ปลายอุโมงค์นะ เป็นเหมือนดวงไฟดวงประทีปแสงประภาคารที่ทำให้คุณมองเห็นปลายทางของชีวิต ทำให้คุณรู้ว่าจุดหมายปลายทางคุณอยู่ตรงไหน คุณเจอแล้ว destination ของคุณอะ Charisma คนรักของคุณเป็นคนที่มีเสน่ห์มากเลยชาวสิงห์ เขาเป็นคนที่มีเสน่ห์ ไม่ใช่การปรุงแต่ง ไม่ใช่เสน่ห์ที่ปรับเปลี่ยนได้ทางรูปลักษณ์อัตลักษณ์ภายนอก แต่ charisma เนี่ยเป็นเสน่ห์ที่เกิดมาจากตัวตนของเขา ความยูนิคอะนะคะ คนคนนี้มีความสดใสจากภายใน เขาสามารถทำให้คุณมีความสุขได้ เขาเป็นเหมือนกับซันชาย เป็นเหมือนกับแสงอาทิตย์ในเช้าวันใหม่ของคุณ เป็นคนที่มีเสน่ห์ดึงดูดใจ เป็นคนที่มีความร่าเริงสดใส แล้วก็ลึกลับน่าค้นหาในตัวเองนะคะ ชาร์มิ่งมากๆเลย ใต้สำรับ Stars โอ้โห คนรักชาวสิงห์นะ มีเกณฑ์มากเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นตัวชาวสิงห์เองก็ได้นะคะ แล้วคนรักของคุณเนี่ย เป็นคนที่เข้าอกเข้าใจผู้อื่น เป็นคนที่มองโลกในแง่ดีแล้วมีเสน่ห์ดึงดูดใจ เป็น star seed นะคะ เป็นดวงดาว เมล็ดพันธุ์แห่งดวงดาว คนคนนี้เนี่ยจะเป็นคนที่มีอำนาจทางด้านการเยียวยารักษาจิตใจของคุณ หนึ่งเลยแหละหน้าตาดีแน่นอนนะคะ Illusion Charisma Stars คนรักของชาวสิงห์เนี่ย เป็นคนที่มีความโดดเด่นนะ เป็นคนที่มีชื่อเสียงได้นะคะ Star เป็นผู้นำให้กับผู้อื่นได้ เป็นเหมือนดวงดาว ส่องนำทางให้กับคุณนะ ประเด็นที่คุณ lost เนี่ยนะคะ คุณสูญเสียนะคะ หรือความรักของคุณสูญเสีย นั่นแหละ เป็นอะไรที่เชื่อมโยงกันมากๆ คุณเหมือนกับเป็นจิ๊กซอว์ตัวสุดท้ายที่มาเจอกันนะ หนึ่งคนรู้สึกหลงทาง และอีกคนหนึ่งเป็นแสงแห่งดวงดาวนำทางไป แสงสว่าง การส่องสว่าง ความรักที่เกื้อกูลกัน เรามาดูกันว่าไพ่ทาโร่อยากบอกอะไร สถานการณ์ความรักใน 15 วันของชาวลัคนาราศีสิงห์ Four of Swords ไพ่ใบแรกเป็นไพ่ของการหยุดนิ่ง ไพ่ของความรู้สึกที่อยากจะหยุดนิ่งหยุดพัก หรือเป็นความสัมพันธ์ที่คุณนั้น นิ่งๆกันอยู่ในตอนนี้ Prince of Swords พลังงานของคนที่ เอาจริงเอาจังกับการเอาชนะอุปสรรคในชีวิตค่ะ นะ คนรักของคุณในตอนนี้นะคะ เขากำลังที่จะ balance ชีวิตให้อยู่ในจุดที่สมดุล เขากำลัง หยุดดูสถานการณ์นะคะ หรือหยุดโฟกัสในเรื่องของความรักแล้วดึงพลังงานทั้งหมดนะคะ ไปทุ่มเทอยู่กับการเอาชนะอุปสรรค แน่นอนเลยว่าเกิดเหตุการณ์ที่คุณทั้งคู่ไม่สามารถที่จะควบคุมได้ ไม่ใช่เรื่องของความรัก แต่เป็นเรื่องของปัจจัยภายนอกรอบตัว ระยะทางพิสูจน์ม้ากาลเวลาพิสูจน์คน Nine of Wands นะคะ คนรักของคุณกำลังเผชิญกับความ อึดอัดคับข้องใจนะ คนคนนี้เนี่ย เขาทำงานอยู่กับการแก้ปัญหาให้ผู้อื่น ต่อให้ไม่ใช่ปัญหาของคนอื่นนะคะ เป็นปัญหาของเขาเองก็มีปัญหาไม่เว้นแต่ละวันเลย ให้ตัวเขาต้องจัดการ Four of Cups จริงด้วยนะคะ ขอ confirm เลยนะชาวสิงห์ คุณและคนรักของคุณนะคะนะทั้งคู่เลยนะคะ เป็นคนที่รักคนยากมากเลย เนี่ยค่ะ โอ้ แล้วไพ่ใบนี้นะ จักระเปิดหมดแล้วนะคะ ทั้ง7แล้วก็มีดอกบัวผุดขึ้นมาแล้วด้วย นั่นแปลว่าคู่ของคุณนั้น มีการตื่นรู้แล้วอะนะ ในระดับสูงด้วยนะคะ บอกแล้วเป็น higher level เลยนี่นะคะ เขาเป็นคนรักคนยากนะ ไม่ใช่ว่าเป็น perfectionist แต่เป็นเพราะว่าเขารู้ว่าเขาเหมาะสมและคู่ควรกับอะไร มีพลังงานของคนที่เกิดมาเพื่อ อุทิศตน มีภารกิจที่จะต้องทำในการอุทิศตนเพื่อส่วนรวมเพื่อมนุษยชาติเลยก็ได้นะคะ ไม่จำเป็นต้องมากู้โลกนะ ไม่ใช่ว่า ต้องไปถึงจุดนั้นนะคะ ก็แล้วแต่ว่าเขาอยู่ใน ภารกิจใดที่เลือกลงมาทำนะ แต่แน่นอนเลยใช่เลยเนี่ยดอกบัวนะคะ ดอกบัวคือการให้อภัย การเยียวยา การรักษาผู้อื่น ด้วยความเมตตา แล้วก็ เรียนรู้ไปพร้อมๆกัน เรียนรู้ในการเยียวยาผู้อื่น แล้วนำบทเรียนที่ ให้คำปรึกษาผู้อื่นหรือรับฟังผู้อื่นนั้น มาปรับใช้ในชีวิตของตัวเอง เพื่อการตื่นรู้ในระดับต่อไป Queen of Pentacles คุณเป็นที่รัก The One คนที่มีค่าหนึ่งเดียวในหัวใจ Three of Pentacles ประเด็นในตอนนี้เนี่ย คุณทั้งคู่นะคะ เคยได้คุยกันเรื่องการวางแผนใช้ชีวิตครอบครัวกันแล้ว คุณพูดถึงเรื่องในอนาคตร่วมกันแล้วนะ แต่ยังทำไม่ได้ ยังอยู่ในจุดที่ยังต้องรอคอยนะคะ ฝั่งใดฝั่งหนึ่งนะคุณอาจจะมีการไปปรึกษาคุณพ่อคุณแม่ถึงความรักครั้งนี้แล้วนะคะ มีการวางแผนกันแล้วล่ะนะ Seven of Pentacles แต่รอคอยอยู่ รอคอยถึงวันเวลาที่ถูกต้องเวลาที่เหมาะสมนะคะ นั่นแปลว่าความรักของชาวสิงห์นั้นจริงจังมากๆเลยนะคะ คุณกับคู่ของคุณนั้นมองไปยังอนาคตร่วมกันแล้วพูดคุยกันแล้ว แล้วก็มีการวางแผนมีแผนกันมาสักระยะหนึ่งแล้วนะคะ ถึงจะยังไม่เป็นรูปเป็นร่าง ถึงจะเพิ่งเริ่มต้นแต่ก็พูดคุยกันในระดับหนึ่งแล้วเนี่ย3เหรียญ7เหรียญก็เป็น10เหรียญพอดีนะคะ การสร้างครอบครัว King of Swords พลังงานจริงจัง เป็นความจริงจังชัดเจน มุ่งมั่นที่จะเอาชนะอุปสรรคให้สำเร็จได้ จากพลังงานนะคะ เจ้าชายดาบเป็นราชา นั่นแปลว่าคนรักของคุณน่ะ เขาจะเอาชนะบททดสอบนี้ไปได้ Tower ค่ะ สิ่งที่จะเกิดขึ้นแบบปุบปับฉับพลันกระทันหันไม่ทันได้ตั้งตัวนะคะ ชาวสิงห์ เรามาขยายไพ่ดูกันนะคะ ในแต่ละใบนี้อยากจะสื่อสารอะไรกับชาวสิงห์ Four of Swords อยากบอกอะไรกับชาวสิงห์ค่ะ Four of Swords The Magician โอ้ไพ่พลังงานของนักเวทนะคะ หยินหยางการ balance สมดุลกัน คุณมีความรักที่คนรักของคุณนั้นเป็นคนเก่งอะนะเขาเป็นคนเก่ง เขาเป็นคนมี sense ด้วยนะคะ คนคนนี้เนี่ยเหมือนถูกเก็บตัวมานานมากเลยอะเนี่ยเลข4กับเลข4นะคะ4ปี4เดือนได้เลยเห็นไหมคะ เขาถูกเก็บตัว แล้วมีครอบครัวของหมีเนี่ยนะกริซลี่ แล้วก็มีปลาด้วยนะ คอยดูแลเขาอยู่อะคนคนนี้โสดมานาน เนี่ยค่ะ จากไพ่ใบแรกเนี่ยคือการหยุดนิ่ง โสดมานานแล้วเหมือนกับถูกล็อกตัวเอาไว้อะเฉพาะคนที่เป็นคู่เขาเท่านั้นได้ แล้วพลังงานของคุณเป็นพลังงานของคนที่ตื่นรู้และเป็นเลข4เหมือนกันเลย เนี่ยนะคะ จะต้องเป็นคนที่มีบุญบารมีเสมอกันเท่านั้นน่ะ ที่มีจิตวิญญาณที่เข้าใจเข้าอกเข้าใจกันและกันลึกซึ้งนะคะ ถึงจะได้มาเป็นคู่กันมาเคียงคู่กันแล้วนี่ถูกกำหนดมาแล้ว The Magician นะคะ พลังงานพ่อมดนักเวทนักเล่นแร่แปรธาตุ คนรักของคุณเนี่ยเขาเป็นคนที่มีวาทศิลป์ดี รู้จักการประนีประนอมพูดจาโน้มน้าวใจคนได้ Eight of Wands การสื่อสารทางไกลโลกโซเชียลมีเดีย การสื่อสารทางโลกออนไลน์ แน่นอนเลยนะคะว่าชาวสิงห์ ความรักของคุณเนี่ยเป็น long distance คุณต้องใช้การสื่อสารกันผ่านโลกโซเชียลมีเดียทุกทิศทุกทางเลยนะคะ ต่างคนต่างมีศีลที่เสมอกัน คือมีหัวใจที่เป็น loyal heart เป็นหัวใจรักที่ภักดีนะคะ The High Priestess 100% นะ ชาวสิงห์คุณกำลังคุยอยู่กับคนที่เขามีเซนส์ มีสัมผัส มีจิตวิญญาณที่สูงส่งเป็นราชินีพระจันทร์ เป็นพ่อมด เป็นนักเวท เป็นคนที่รู้ฟ้ารู้ดินรู้ความลับสวรรค์ เป็นคนที่มีการสื่อสารกันทางจิตวิญญาณค่ะ ไพ่ High Priestess แล้วก็ Magician แล้วการสื่อสารมาแน่นอนเลยนะคะ พวกคุณสื่อสารกันทางจิตได้อะเป็นคู่ทางจิตวิญญาณนะคะ Prince of Swords อยากบอกอะไร พลังงาน Prince of Swords ค่ะ The Lover สู้เพื่อรัก การที่มีคุณอยู่ในชีวิตทำให้คนคนนี้เนี่ยมีแรงใจที่จะสู้ต่อ การที่มีคุณอยู่ในชีวิตเขาทำให้เขามีกำลังใจที่จะเอาชนะอุปสรรคแล้วสู้ต่อไป ฟันฝ่าอุปสรรคตอนนี้นะคะ ไม่ได้สนใจในเรื่องของอุปสรรคใดที่จะเกิดขึ้นแล้ว I don't care The Lover พลังงานของชาวลัคนาราศีมิถุน เขาไม่สนใจอะไรอีกแล้วในตอนนี้ไม่ว่าจะเป็นอุปสรรคอะไรขอเพียงมีคุณ แค่มีคุณเท่านั้นเป็น inspiration เป็นแรงบันดาลใจอยู่เคียงข้างเขา Ten of Cups แล้วนี่แหละค่ะ ความหวังของคนรักของคุณเขาอยากเป็นครอบครัวกับคุณ ชาวสิงห์มีความรักที่จริงจังชัดเจนมั่นคงแน่วแน่มากนะคะ สองเหรียญอยากบอกอะไรชาวสิงห์ Eight of Pentacles รวมกันก็เป็น10เหรียญอีกนะคะ8เหรียญ2เหรียญเป็น10เหรียญฝั่งนี้7เหรียญ3เหรียญก็เป็น10เหรียญแล้วฝั่งนี้ก็10ถ้วยนะคะ นะไม่ต้องอธิบายอะไรให้มากมายเกินไปกว่าคำว่า มั่นคงแล้วชัดเจนมากๆ ความรักของคุณเหมือนกับคุณจับมือเคียงข้างแล้วสู้กันไป ต่อให้จะอยู่คนละฟากฟ้า แต่คุณทั้งคู่ต่างเดินในเส้นทางที่ถูกต้อง ในการที่จะสร้างเนื้อสร้างตัวมุ่งมั่นสร้างอนาคตนะคะ มีบ้างนะบางเวลาที่คิดถึงการนอนไม่หลับกลางคืนนะคะ อาจจะเป็นช่วงเวลาที่คุณต้องสื่อสารกัน แล้วเป็นเวลาที่อาจจะไม่ตรงกันก็ได้ทำให้บางครั้งก็นอนไม่หลับด้วยความคิดถึง Hermit นะคะ แต่ก็ต้องเก็บเอาไว้ เก็บความคิดถึงเอาไว้ แล้วก็ส่องนะคะ ส่องไพ่การส่องแล้วก็การส่อง ไม่ได้ส่องอย่างปวดใจแต่ เป็นการยอมรับ เพราะคุณรู้ว่าคนรักของคุณนั้นเขารักเพียงคุณแล้วคุณเชื่อใจเขาได้นะ The Hermit นะคะ คนที่มีปัญญา คนที่มีความรู้แตกฉาน คนที่เป็น introvert เข้าถึงยาก แล้วก็มีการทบทวนตัวเองพิจารณาทุกอย่างได้ ทุกอย่างตามความเป็นจริงนะคะ ไม่งี่เง่า แล้วก็เป็นคนที่มีจิตวิญญาณที่เติบโตแล้วนะคะ คุณทั้งคู่เข้าใจกันและกัน ไม่ว่าคุณจะรู้จักคบหากันมานานแค่ไหน หรือเป็นแค่คนคุยกัน เพราะความสัมพันธ์นี้ การแสดงออกภายนอกนะคะ ยังไม่ชัดเจนนะคะ ดูจะเป็นความสัมพันธ์ที่คุณนั้นหวงแหนแล้วไม่อยากให้ใครเข้ามาลุกล้ำพื้นที่ของคุณ คุณรักกันและการหมดเต็มหัวใจ แต่คุณทั้งคู่มีความเป็น private zone นะคะ คุณไม่ชอบให้ใครมาก้าวก่ายเรื่องความรักของคุณ คุณไม่ชอบที่จะโชว์หรืออวดโลกโซเชียลมีเดียว่าคุณรักกันแค่ไหนนะคะ คุณจะประกาศอีกทีหนึ่งเลยตอนวันที่คุณเป็นครอบครัวกันแล้วอะนั่นแหละค่ะ วันที่ความรักนั้นมั่นคงแข็งแรงแล้ว นี่แหละคือความรักของคุณนะชาวสิงห์ Nine of Wands อยากบอกอะไรชาวสิงห์คะ The Moon คิดถึงกันมากๆเลยนะ คุณใช้แรงบันดาลใจนะคะ ในความคิดถึงกัน แล้วเอาเวลาเนี่ย เอาความคิดถึงเนี่ย ไปเป็นเชื้อเพลิงในการ ต่อสู้ฟันฝ่ากับปัญหาที่เกิดขึ้นในชีวิตของคุณในแต่ละคนเนี่ยในทุกๆวัน นะคะ มีความคิดถึงกันอย่างลึกซึ้ง The Emperor นะคะ ชาวต่างชาตินะคะ พลังงานของชาวลัคนาราศีเมษนะ The Hermit ชาวลัคนาราศีกันนะคะ คนรักของคนนั้นในส่วนหนึ่งนะคะ เป็นชาวต่างชาตินะ เป็นคนที่มาจากแดนไกลต่างชาติต่างภาษา เป็นคนที่มีความจริงจังเด็ดเดี่ยวมั่นคงในตัวเองนะคะ เขารู้จัก balance อารมณ์ได้ดี เป็นคนที่มีความชัดเจนในหัวใจ คนคนนี้เป็นคนที่ไม่ก้มหัวให้ใครง่ายๆ แล้วก็เป็นคนที่อยู่ในจุดที่ อนาคตจะเป็นผู้นำผู้อื่น นะ เป็นคนที่รักใครรักจริงค่ะนะ แต่อาจจะไม่ค่อยจะแสดงออกมากมายเท่าไหร่นัก แต่หัวใจนั้นเด็ดเดี่ยวมั่นคงเหลือเกิน Ten of Pentacles มาหมดเลยนะคะเนี่ย10เหรียญ10ถ้วย คนรักของคุณนะชาวสิงห์ บรรเจิดมากเลยนะคะ คนรักของคุณเป็นคนที่มีความอุดมสมบูรณ์นะในเรื่องของการเงินด้วยนะคะ สถานะทางสังคมการเงินการงานทุกอย่างมั่นคงดีมาก แล้วเป็นคนที่มีจิตวิญญาณอันสูงส่งตื่นรู้แล้วอะนะ เป็นเหมือนเพชรยอดมงกุฎของคุณเลยเนี่ยนะ ทุกๆอย่างเลยค่ะ เป็นคู่รักทางจิตวิญญาณ ตอนนี้ขอฟันธงไปเลยว่าเป็น twin flame Four of Cups อยากบอกอะไร Four of Cups Ten of Wands ทำงานเก่งมากเลย เขาเป็นคนที่ขยันขันแข็งไม่กลัวงานหนัก เป็น working man working woman Knight of Wands แล้วก็มี passion มากๆเลย เป็นคนขยันค่ะ เป็นคน hyper active เขาจะทำงานโดยที่ไม่รู้จักเหน็ดเหนื่อยเลย บางครั้งคุณก็รู้สึกงงกับเขาเหมือนกันว่า เขาใส่ถ่านไปกี่ก้อนนะคะ เขาจะนอนพักกี่โมง เพราะว่าเป็นคนที่มีความกระตือรือร้นน่ะ เขาพัฒนาตัวเองอยู่ตลอดเวลานะคะ Knight of Wands แน่นอนทำงานเก่งสุดๆ คนคนนี้เวลาทำงานแล้วโฟกัสที่การทำงานมาก บางครั้งอาจจะไม่ได้สนใจข้อความคุณเลยด้วยซ้ำนะ แล้วพวกคุณนั้น เข้าใจกันด้วย ดูสิคะ ไม่มีไพ่การทะเลาะเบาะแว้งขัดแย้งอะไร ไม่มีเลยอะ มีแต่ความคิดถึงกันที่ทำให้นอนไม่หลับ แต่ไม่มีประเด็นขัดแย้งอะไร ในเรื่องของการทะเลาะเบาะแว้งขัดแย้งหรือนอกลู่นอกทางเลย ไม่มีเลยนะคะ พลังงานดีเลิศประเสริฐศรีมาก เรามาดูกันนะคะว่าความสัมพันธ์ของคุณนั้นนะ สุดท้ายปลายทางนะคะ The Tower อยากบอกอะไรชาวลัคนาราศีสิงห์ ความรักของคุณ The Tower สิ่งที่จะเกิดขึ้นอย่างกระทันหันปุ๊บปับฉับพลันนั้นคืออะไร Eight of Swords ค่ะ สิ่งที่เคยถูกปิดกั้นนะคะ โชคชะตาที่รอคอยวันเวลาที่ได้มาพบเจอกันนะคะ Seven of Cups ความฝันต่างๆนานา สิ่งที่คุณเคยอยากจะทำด้วยกัน สิ่งที่คุณเคยวาดฝันเอาไว้ด้วยกัน ทุกอย่างนั้นนะคะ จะเป็นไปได้ เป็นไปอย่างที่คุณนั้นปรารถนา ดูสิคะ ไพ่ของชาวสิงห์ออกมานั้นเนี่ย มีสิงโตนะคะ แล้วก็ม้ายูนิคอร์น มีม้ากับมีสิงห์ ดอกทานตะวัน สายรุ้ง โอ้ มี The Sun พลังงานนี้ สิ่งที่คุณรอคอยนะ สิ่งที่รู้สึกว่าถูกปิดกั้น ถูกปิดบล็อก สถานการณ์ที่คุณรู้สึกว่าคุณจะได้พบเจอกันเมื่อไหร่ เหมือนจะเป็นความฝันเลือนลาง แต่สุดท้าย โอ้ my god คุณดูสิ มาแล้วมาหมดเลยนะคะ นี่ The Sun Butterfly หยินหยาง โอ้ มาหมดเลยค่ะ มีเด็กน้อยด้วยนะคะ เนี่ย ดอกทานตะวัน สุดท้ายความรักของคุณและเขานะ ชาวสิงห์ จะได้ลงเอยกันมีความสุขสมหวังสมปรารถนาทุกประการเลย ทุกสิ่งที่ปิดกั้นอยู่ ทุกสิ่งที่คุณสูญเสีย การที่คุณรู้สึกว่าคุณหลงทาง ความฝันที่คุณอยากจะทำให้สำเร็จจะเกิดขึ้นได้จริงนะคะ ให้คุณนั้นใส่ความพยายามเข้าไป มุ่งมั่นทำด้วย passion ของคุณ ลงมือทำด้วยใจรัก ไพ่ใต้สำรับ โอ้ ไพ่การแต่งงานค่ะ ดีใจด้วยเนี่ย The Sun และ Four of Wands คุณดูสิคะ พลังงานของชาวสิงห์เนี่ยนะ ปลายทางเนี่ยนะคะ คือความสุขความสมหวังและการแต่งงานค่ะ คุณจะได้อยู่เคียงคู่ครองคู่กับคนที่คุณรักคนนี้แหละ แล้วไม่มีเรื่องอะไรที่ต้องน่าเป็นกังวลใจเลยอะ่ะ เป็นความรักที่ประเสริฐมากๆเลยค่ะ ไม่มีความขัดแย้งอะไรกัน เป็นไปได้นะ งอนกันบ้างนะคะ มีอยู่แล้วล่ะนะเนี่ย สี่ถ้วยแล้วก็สี่ดาบขึ้นมาเป็นไพ่ตัวตนนะคะ การหยุดนิ่ง การรอคอยนะคะ รอคอยยังเบื่อหน่าย แล้วก็หยุดนิ่งนอนพัก มองว่าเวลาคุณมีปัญหากันเนี่ย อีกคนนึงก็ นอนเลย หลับเลย เหมือนกับไม่อยากจะคิดอะไร อีกคนนึงก็โอเค ฉันนั่งสมาธิฉันอยู่นิ่งๆของฉันเฉยๆ ฉันรอ ถึงฉันจะเบื่อหน่ายแต่ฉันรอได้ ไม่เป็นไร ฉันมีการเติบโตทางจิตวิญญาณ ฉันไม่จำเป็นต้องเอาความรู้สึกของตัวเองไปแลกกับสิ่งที่เกิดแบบชั่วคราว ฉันรู้แค่ว่าฉันรักคุณ ถึงฉันจะมีอารมณ์ที่แปรปรวน แต่ ฉันก็รู้ว่าสิ่งไหนเป็นหนทางที่ถูกต้อง แบบนั้นนะคะ รักแบบจิตวิญญาณรักอย่างเข้าใจกันลึกซึ้งถึงแก่นนะคะ คุณทั้งคู่มีความรัก ที่เมตตากรุณาต่อกัน ตัดความเสน่หาหรือราคะออกไป ตัดกิเลสตัณหาออกไป ซึ่งสิ่งนั้นทำให้เป็นความรักที่ประณีตและประเสริฐ คุณ ให้เกียรติกันและกัน คุณเคารพซึ่งกันและกัน คุณรู้จักขอบเขตที่จะอยู่ในพื้นที่ของตัวเองโดยที่ไม่ทำให้คนรักนั้นอึดอัด คุณหมั่นเติมเต็มหัวใจกันนะคะหมั่นคอยดูแลรักษาหัวจิตหัวใจกัน คุณสามารถที่จะใช้เวลาพัฒนาตัวเอง แล้วก็อยู่ในโลกของคุณได้โดยที่ไม่กังวลใจเลยว่าคนรักของคุณนั้นจะทำให้คุณผิดหวัง เป็นความรักที่มั่นคงทางจิตใจ เป็นสภาวะอารมณ์ที่คุณนั้นเติบโต มีวุฒิภาวะในการรักกันทั้งคู่เลยนะคะ และไพ่ปิดจบดีมากๆ ไพ่เดอะซันนะ คุณมีความแตกต่างกันก็จริง แต่คุณนั้นปรับสมดุลกันได้ คุณเรียนรู้กันและกันในทุกๆวัน คุณค่อยๆรักไป คุณค่อยๆรักกัน ค่อยๆรักน้อยๆ แต่สุดท้ายเนี่ยแหละค่ะ สิ่งที่เปลี่ยนแปลงไปแต่ละวันแต่ละวันเล็กๆน้อยๆนั้น คือความเติบโตทางจิตวิญญาณ แล้วความรักของคุณนั้นเข้มแข็งขึ้นเรื่อยๆนะคะ เป็นรักที่ต้องใช้เวลานานแต่มั่นคง เขาไม่ไปไหน คนคนนี้นะคะ ไม่ไปไหนจากคุณแน่นอน เรามาดูกันนะคะว่าไพ่แองเจิลอยากจะบอกอะไรความรักความสัมพันธ์ของชาวลัคนาราศีสิงห์ มาถึงขอบแล้ว come to the edge แปลว่าบททดสอบนี้ใกล้แล้วนะคะ ใกล้ถึงเวลาที่จะ complete ไปให้ถึงจุดหมายนี่แหละค่ะ go the distance ไปให้ถึงจุดหมายปลายทาง ไพ่หมายเลข 47 และไพ่หมายเลข 36 นะคะ นั่นแปลว่าคุณทั้งคู่นั้น 1 คนนะคะกำลังมาถึงจุดที่ใกล้จะไปในบทต่อไปในชีวิตแล้ว ในภาพเป็นผู้หญิงกำลังเต้นรำนะคะ มีดอกกุหลาบโปรยปลาย กลีบกุหลาบโปรยปลาย แล้วอยู่บนเส้นทางที่สุดทางแล้วนะคะ เหมือนกับกำลังรอคอยบางสิ่งบางอย่าง และไพ่ที่ออกมาต่อกันเป็นไพ่เสือกระโดดไปถึงเป้าหมาย แล้วเป้าหมายของอีกไพ่อีกใบหนึ่งนะคะ ข้างๆก็คือมาถึงขอบแล้ว ต่างคนต่างใกล้ถึงระยะเวลาของกันและกันแล้ว ใกล้ถึงช่วงเวลาที่เป็นจุดสำคัญที่สุดในชีวิตแล้ว นี่นะคะ แล้วดูตัวเลขนะ 4 7 3 6 นะคะ ตัวเลขเนี่ยลบกันก็คือหมายเลข 11 11 บวก 1 ทั้งตัวหน้าแล้วตัวหลังเลยนะคะ นั่นแปลว่าคุณทั้งคู่นั่นแหละค่ะ มีภารกิจเดียวที่จะต้องทำ และตอนนี้คือใกล้เวลามากๆแล้ว คุณทั้งคู่มาเกือบจะถึงจุดหมายปลายทางแล้วเนี่ยนะคะ คนรักของคุณนี่เขามีคุณเป็นแรงบันดาลใจจริงๆนะ ไพ่สองใบนี้ให้ความรู้สึกที่ว่าคุณมีกันและกันเป็นจุดหมายปลายทางน่ะนะคะ มีกันและกันเป็นจุดหมายปลายทาง ไพ่ใต้สำรับดูสิ ติ๊กต็อกนะคะ ติ๊กต็อก ติ๊กต็อก ถึงเวลาแล้วนะคะ แล้วดูไพ่ใต้ของใต้สำรับ time to a nap ติ๊กต็อก ถึงเวลางีบนะคะ ก็อาจจะเป็นไปได้ที่ตอนที่คุณดูคลิปอยู่นะคะ อ่านไปง่ายๆเลยก็คืออาจจะเป็นช่วงกลางคืนหรือช่วงที่เวลาของคนรักของคุณนั้นกำลังนอนหลับพักผ่อนนะคะ โอเค เอาเป็นว่าถึงเวลาแล้วที่คุณจะได้ relax ถึงเวลางีบ คนที่จะงีบหลับได้พักผ่อนได้ก็คือคนที่อยู่ในช่วงเวลาของการพักเหนื่อยนะคะ คุณจะได้ใช้ชีวิตแบบผ่อนคลายมากขึ้นอะคุณจะได้นอนหลับพักผ่อนอยู่ในอ้อมกอดของกันและกัน คุณจะได้มีเวลาที่จะอยู่ด้วยกันมากมายหลังจากนี้นะคะ เนี่ยเห็นไหมมีรูปบอลลูนด้วยมาที่นาฬิกา มีการเดินทางแน่นอน แล้วคุณจะรู้สึกว่าคุณเจอแล้วอ่ะที่ที่คุณจะสามารถนอนหนุน คุณเจอแล้วนะหมอนใบอุ่นๆของคุณนะคะ เนี่ยเห็นไหมในภาพนะไพ่หมายเลข24นะ เนี่ยสุนัขจิ้งจอกตัวเนี้ยนอนหลับอยู่ตรงดวงจันทร์ และนอนหลับ สบายใจเป็นความรู้สึกที่ผ่อนคลาย นะคะ คุณจะอยู่ด้วยกันแล้วคุณจะมีเวลาในชีวิตทุกๆวันเหมือนกับเป็นวันหยุดพักผ่อนอะ every day is holiday นะ คุณจะมีความสบายใจนะคะ หลังจากนี้ไป และแน่นอนการแต่งงานยังไงก็ต้องเกิดขึ้นนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในระยะใกล้นี้นะคะ เพราะว่าใกล้ถึงจุดหมายแล้วอีกไม่นานเท่าไหร่เองนะคะ อีกไม่นานเลยนะคะ มีงานแต่งงานแน่นอน แล้วคุณจะได้อยู่ด้วยกันนะมีเกณฑ์ที่จะมีลูกนะคะ มีเบบีได้นะ The Sun นะคะ ก็ Son ที่แปลว่าลูกชายก็ได้นะคะ โอเค ก็ประมาณนี้ค่ะนะ คลิปนี้เนี่ย confirm เลยไพ่ของชาวสิงห์เนี่ยพลังงาน twin flame 100%นะคะ โอเค ถ้าใครมีสถานการณ์ที่ตรงกันนะคะ และอยากจะเช็คว่าความรักความสัมพันธ์ของคุณคนนี้ใช่หรือเปล่าแน่หรือเปล่า แล้วจะไปลงเอยกันอย่างไรในปลายทางก็สามารถที่จะเช็คดวงส่วนตัวของคุณได้นะคะ จะตรงกับพลังงานของคุณ 100%สนใจดูดวงส่วนตัวก็คลิกลิงก์ที่หน้าโปรไฟล์หรือ add ไลน์นะคะ @solar11 SOLAR 11 เขียนติดกันเลยแล้วก็มีแอดข้างหน้าด้วย โอเคค่ะ ก็ประมาณนี้นะคะ ชาวสิงห์แล้วเรามาพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ วันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ